สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position ไม่แนะนำให้ถือสถานะมากนัก เนื่องจากแนวโน้มยังอยู่ในทิศทางขาลง ใช้กลยุทธ์ Wait and See รอดูการปรับฐานของราคาทอง นักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position หาจังหวะเข้าบริเวณแนวต้าน เมื่อราคามีจังหวะ rebound กลับ และปิดทำกำไรเป็นรอบๆ ตามแนวรับ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ทิศทางราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลงหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญลงมาเมื่อวาน โดยทำจุดต่ำสุดใหม่อยู่แถวบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญโดยประมาณ ก่อนจะ rebound กลับมาปิดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ ท่ามกลางตลาดยังมีความกังวลเกี่ยวกับการเข้าลด คิว อี และการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟด สำหรับกลสำหรับกองทุน เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม โดยปัจจุบันถือครองทองคำอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่สิบห้าจุดเจ็ดแปด ตัน ด้านดัชนีดอลลาร์แข็งค่าอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวานนี้อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้า จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ เก้าสิบสองจุดศูนย์สอง จุด แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยจากเมื่อวาน ขณะที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าทะลุ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์ ขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม ต่อดอลลาร์ ทำให้ภาพรวมของราคาทองคำไทยอาจลดลงมาน้อยกว่าราคาในต่างประเทศ เพราะค่าเงินบาทอ่อนอย่างรวดเร็ว เมื่อวานนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ สำหรับวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐได้แก่ อี ดี พี Non-Farm Employment Change และ Chicago พี เอ็ม ไอ คาดว่าจะออกมาแย่กว่าเดิม ขณะที่ Pending Home Sale คาดว่าจะออกมาดีกว่ากว่าเดิม วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำปรับตัวลดลงทำนิวโล ทำให้ภาพรวมของราคาทองคำยังเป็นแนวโน้มทิศทางขาลง โดยวันนี้คาดว่าจะมีแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ สำหรับ Gold Online Future และ Gold Comex คาดว่าจะมีแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ เช่นเดียวกัน ส่วนในของทองคำไทยในเช้านี้ น่าจะปรับลดลง ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ